ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกนะครับกับแอดหนุยคุยเรื่องหวย วันนี้จะพาเอา พาท่านมาพบกับ หนังสืออีกฉบับหนึ่งนั่นก็คือเก่งจริงนะครับ เก่งจริงกับเจ้าแม่ ทองมา อันนี้เป็นฉบับแรกที่นำมาลงนะ ปีที่แล้วลงมาทั้งปี แต่ปีนี้ยังไม่ได้ลง ก็มาลงเอาวันนี้นะสำหรับงวดหนึ่งสิงหา มีหลายท่านบอกว่าลองเอาเก่งจริงมาดู เพราะว่าบางครั้ง เขาให้มองไปที่ เจ้าแม่ทองมาสี่กับเก้านะครับ เอฟ ซี ที่เขาขอมา <coughs> เขาบอกสี่กับเก้าเลขหน้าปกนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะ เขาว่านะ งวดที่แล้วเข้าไปสอง สองสี่สองหกสี่ยังจะมาอีกหรือเปล่านะ ถ้าจะให้เอียงหลักตรรกะเราก็ต้องไปทางเก้าเนาะ เก้ามาอยู่ที่เก้าศูนย์ เก้าห้าแล้วก็เก้าแปดนะ เอียงไปทางเลขเก้าก็แล้วกันถ้ามานะครับ มาดูในเล่มนะครับ ปอชัยเชษฐ์งวดนี้หลักร้อยสองกับห้าสิบเจ็ดกับหนึ่งหน่วยแปดกับเก้า ชุดสามตัวอยู่ที่ สองเจ็ดแปดสองเจ็ดเก้าสองหนึ่งแปดสองหนึ่งเก้านี่นะ สองเจ็ดแปดสองเจ็ดเก้าสองหนึ่งแปดสองหนึ่งเก้า ห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดเก้าห้าหนึ่งแปดแล้วก็ห้าหนึ่งเก้านี่นะชุดสามตัวเขา สองตัวตรงอยู่ที่เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะ เจ็ดหกเจ็ดแปดนะ ถ้าจะมาก็อยู่ที่หกเจ็ดและแปดนะ นะครับชุดนี้นะถ้าจะมานะ <coughs> ถ้าแปดก็หนึ่งแปดสองแปดนี่แหละเจ็ดก็น่าจะเป็น เจ็ดสองเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้าเช่นเดียวกันนะครับ ลองดูนะครับ หกเจ็ดและแปด มีโอกาสนะครับงวดนี้ มาดูสอ ราชสารงวดนี้บนอยู่ที่หกกับห้า ล่างอยู่ที่สามกับศูนย์ หกก็หกสองหกหกหกเก้าห้าศูนย์ห้าสองไอ้ห้าห้าสามห้าห้านะ ส่วนล่างสามศูนย์สามสองสามหกศูนย์หนึ่งศูนย์หกและศูนย์เก้า หกเจ็ดแปดมันติดหกอยู่นะ เอฟ ซี นะติดหกอยู่นะหกสองหกหกแล้วก็หกเก้า นะถ้ามานะ ล่างวางถ้ามาล่างก็ชอบไปทางเลขนี่แหละสามหนึ่งสาม สามสี่ห้าหกนี่สามนะเลขเลขล่างนะ ก็ถ้ามาก็จะอยู่ประมาณนี้นะสามสี่ห้าหก บนอยู่ที่หก เจ็ดแล้วก็แปดนะถ้ามานะครับ ลองลองดูนะครับมีโอกาส อาจารย์ตรงตัวเดียวแปด <coughs> แปดมาอยู่ที่แปดสอง แปดหก แปดเก้า แปดสอง สองแปดนะตัวกลับนะ รวยตัวเดียวเก้า แปดและสอง ปีที่แล้วอย่างนี้ ถ้ามาอาจารย์ตรงเขามา มาก็มาเลขเด่นนะ ถ้าเข้านี่สามตัวมาตัวนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะปีที่แล้วนะ ชุดนี้นะส่วนใหญ่จะสามตัวมาตัวนะครับ บนและล่างนะ ตัวดีของเขาอยู่ตรงนี้นะ ห้าตัวมาตัวของรางวัลที่หนึ่งนะ ปีที่แล้วเก่งหนึ่งนะเข้าดีมากๆ ปีนี้ยังเอามาลงใหม่ๆนะเอามาลงใหม่ๆ ก็ยังตรงกันอยู่นะหก หกนะดูหก หก เจ็ด แปด เก้านะ หก เจ็ด แปดเริ่มจากห้านะห้า หก เจ็ด แปด อันนี้ หก เจ็ด แปดเพราะฉะนั้นสองอาจารย์อยู่ที่หก เจ็ด แปด ดูนะครับเขา ปีที่แล้วตัวนี้เข้าทั้งปีเหมือนกันเข้าดีนะครับเก่งหนึ่งปีที่แล้วนะผมเอามาลง ปีหนึ่งเต็มๆนะ ปีนี้ทุนน้อยก็เลยเอาออกไปพอมาปลายปลายปี ตั้งแต่พฤษภามาทาง บริษัท YouTube เขาบอกว่าเอาลองมาดูอีกทีลองให้ทำผมก็ต้องขอบคุณ YouTube มั่งนะ ก็เลยหันกลับมาทำอีกนะครับ ถ้ามาอยู่ตรงนี้แหละหกเจ็ดแปดนะครับเอียงไปทางหกเจ็ดแล้วก็แปด มีนะของเขามีนะปกติเป็นอย่างนั้น วิ่งหกกับวิ่งห้านะหกกับห้า ห้าหกเจ็ดนะ แต่ชอบไปทางนี้นะหกเจ็ดแปดหรือห้าหกเจ็ด เอามา บีร้อยเอ็ดนะ บนอยู่ที่ห้าหกสองแปดล่างอยู่ที่สี่เจ็ดเก้าศูนย์ ดึงสองกับสี่ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะ ล่าง สี่ห้าหกเจ็ดนะสี่ ในถ้าล่างจะมาก็จะมาประมาณนี้นะถ้าบน บนนะ ถ้าสองมาก็เอามาใส่ชุดนี้นะเจ็ดสองนะ ไม่มีมีมีสองห้าสองหกสองแปด ก็จับวินตัวนี้นะครับ เอามาดูโหนบุรินนะครับ โหนบุรินสี่ตัวมาตัวบนและล่างนะปกติเป็นอย่างนั้นบนสองตัวคือศูนย์กับห้าล่างหนึ่งกับหก ล่าง บนเอาบนก่อนบนอยู่ที่ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า หกแล้วก็ห้า เก้า ถ้าศูนย์มานะ เติมไปที่ เติมหน่อยนะครับถ้าเติมหน่อย ล่างถ้าหกถ้าหนึ่งมาก็จะอยู่เซตประมาณนี้ถ้าหกมา หกสอง หก ศูนย์หนึ่งสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะ นะถ้ามานะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะถ้าเลขล่างนะเลขบนก็จะอยู่ประมาณนี้ เซตนี้นะ นะครับ ผมว่ามีโอกาสสูงนะครับ มาดูอาจารย์อเนกหนองรีวิ่งตัวเดียวเข้าอย่างที่ว่านะอดีตเป็นอย่างนั้นนะวิ่งตัวเดียวเข้าคือแปดเลยล่ะ นะ ถ้าแปดมาก็แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก สองสามสี่จะมาหรือเปล่า <laughs> บนและล่างนะอาจารย์อเนกหนองรี บางทีตัดเข้านะเป็นแปดหนึ่งแปดสองนะตรงนี้นะถ้าเข้านะจะอยู่ประมาณนั้น นะตัวนี้ของเขาค่อนข้างแม่นนะครับตัวนี้ค่อนข้างแม่นนะ อาจารย์อเนกหนองรีติดไว้มั่งนะติดไว้นั่ง ถ้ามามาล่างนะเด่นไปทางเลขล่างนะครับ มาดูขวัญใจจากขวัญของขวัญจากใจนะของขวัญจากใจ ไขว้กันระหว่างแดงกับน้ำเงินนะมวยนะ แดงอยู่ที่เจ็ดแปดหนึ่งห้าน้ำเงินอยู่ที่สามสี่ห้าแปดนะ ชนกันอยู่ที่แปดกับห้านะครับ เขาดึงห้าแปด ห้าแปดหกแปดอะทำมานะครับห้าแปดหกแปดอะนะ ชอบนะครับตัวนี้ดีนะ เพราะตัวนี้วิ่งแปดใช่ไหมตัวนี้วิ่งห้า ถ้ามาเขาดึงห้าแปดนะติดมือติดมือติดไม้ไว้มั่งนะครับ มีโอกาสสูง งวดนี้สามตัวมาตัวหรือชุดสามตัวอยู่ที่สี่เจ็ดแล้วก็ห้า ปกติเป็นสามตัวมาตัวนะครับนี่สี่เจ็ดและห้า ของตัวล่างอยู่ที่ห้ากับหกนะ เอาไปใส่แปดนะ ถ้ามานะครับ ส่วนนี้ไปบนชอบตัวไหนล่ะห้าหกเจ็ดแปดหรือเปล่าห้าหกเจ็ดหรือเปล่านะ ตัวนี้นะครับ ชอบทางนี้นะ สองตัวนี้บนนะ ล่างชอบชุดนี้ นะครับเอียงไปนะครับเอียงไป แม่ชีเมียนนะ เก้ากับห้านะครับ รูดเก้านะเขารูดเก้าเลยตั้งแต่เก้าศูนย์ไปนะ ตัวเน้นอยู่ที่เก้าห้านะครับ ส่วนอาจารย์เอกอยู่ที่ห้าเก้าหกหนึ่ง ห้าเก้าหกหนึ่งนะครับ รูดหกนะตรงนี้รูดหก ติดหกเลย หกหนึ่งหนึ่งหก หกห้าห้าหก หกเก้าเก้าหก งั้นก็หกแปดแล้วก็แปดหกอีกชุดหนึ่งนะ นะไปดูเฉลยวันสุดท้ายกันแล้วกันว่าชุดไหนจะเข้า นะอยู่ประมาณนี้ ส่วนบนชะลอไว้ก่อน <laughs> มาดูแสนคม แสนคมบนอยู่ที่หนึ่งนะ สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่งตัดเล่นนะครับส่วนเลขล่างอยู่ที่สาม สามห้า แล้วก็สามเจ็ดนะครับ ปกท้ายไม่มี ตัวนี้ยังชะลอก่อนนะวิเลขวิ่งยังไม่เท่าไหร่ นะยังไม่เท่าไหร่ยังชะลอได้ ไปดูข้างใน จะฝากตรงไหน ผมชอบตรงอเนกหนองรีนะ นี่ อยากให้ดูตรงนี้นะครับนี่ เอาไว้หน่อยนะมีมีไว้หน่อยนะ นี่ตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะ นะอยู่ที่ห้าแปด ห้าแปดหกแปด ในใจผมว่าจะมีหนึ่งชุดอะ <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เชื่อว่าน่าจะมีสักชุดหนึ่งตรงนี้นะครับ ฝากไว้นะ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยด้วยนะครับ เผื่อมีโชคไปด้วยกัน กราบขอบพระคุณเจ้าของหนังสือเก่งจริงนะครับที่อนุญาตให้รีวิวได้นะ ในภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองนะก็ขอให้ท่านค้าขาย ร่ำรวยก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดี